อ่านกฎหมายอาญาของไทยครับบางคนคิดเหมือนผมหรือเปล่ารู้สึกแปลกใจมากที่มีการปรากฏคำภาษาจีนครับคำว่าอั้งยี่ในส่วนของความผิดที่เกี่ยวข้องกับซ่องโจรแล้วก็สมาคมลับผู้ใดเป็นสมาชิกของอั้งยี่มีความผิดฐานสมคบกันนี่คือเนื้อความในประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้า แล้วอั้งยี่ภาษาจีนคำนี้มีความหมายว่าอย่างไรเรามาถอดรหัสกันหน่อยในรายการจีนอะไรยังไงกับผมวิทย์ไทยคำจีนคำครับ คำว่าอั้งยี่คำนี้นะครับตามอักษรตัวนี้เลยนะครับเป็นภาษาจีนสำเนียงแต้จิ๋วแต่ถ้าเป็นจีนกลางเนี่ยเขาจะออกเสียงว่าหงจื้อนะฮะหงก็แปลว่าแดงนะหรือว่าอังนะฮะส่วนยี่หรือว่าจื้อก็แปลว่าอักษรรวมๆแล้วก็แปลว่าตัวหนังสือแดงหรือว่าตัวอักษรแดงครับสมัยก่อนนะครับมันก็หมายความถึงสมาคมลับของกลุ่มชาวจีนทั้งในประเทศจีนเองรวมถึงตามชุมชนของชาวจีนพ้นทะเลที่ก่อการในการต่อต้านราชวงศ์ชิงต้องการที่จะโค่นล้มระบอบจักรพรรดิจีนที่ครองอำนาจมาอย่างยาวนานแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยมีความอ่อนแอเขาจะเรียกพวกนี้ว่าขบวนการอั้งยี่นะครับและเมื่อกลุ่มคนจีนอพยพเข้ามาในไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับบางกลุ่มนั้นก็ตั้งสมาคมลักษณะแบบนี้ในเมืองไทยเช่นกันครับเพื่อช่วยเหลือกันเองแล้วก็มีการขับเคลื่อนพยายามที่จะระดมทุนนะครับในการต่อต้านโค่นล้มราชวงศ์ชิงจากทางฝั่งของประเทศไทยก็มีส่วนช่วยสมาคมลับเหล่านี้ในเมืองจีนด้วยบางส่วนนะครับมาอยู่เมืองไทยก็ไม่เคารพกฎหมายบ้านเมืองครับมีการสะสมอาวุธนะครับเป็นกลุ่มก้อนอันธพาลมีการรีดไถเก็บส่วยเข้ากระเป๋าตนเองรวมถึงลักลอบค้าขายแบบสินค้าผิดกฎหมายด้วย รัฐไทยในยุคนั้นนะครับก็จึงมองว่าพวกอั้งยี่หรือว่าพวกที่มีตัวอักษรแดงชอบซ่องสุมตามศาลเจ้าต่างๆนี่นะครับเป็นกลุ่มลับที่อาจจะเป็นภัยต่อความมั่นคงและคำนี้ก็จึงถูกบรรจุลงในกฎหมายไทยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับคำถามคือในยุคสมัยนี้บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะครับกลุ่มชาวไทยเชื้อสายจีนนะฮะซึ่งเป็นลูกหลานของชาวจีนอพยพในตอนนั้นเนี่ยก็กลายเป็นเจ้าของธุรกิจประกอบอาชีพต่างๆที่สำคัญก็กลายเป็นคนไทยเช่นเดียวกันถือสัญชาติไทยจึงมีข้อสงสัยข้อสังเกตนะครับว่าคำว่าอั้งยี่นะฮะใช้ภาษาจีนมาตั้งข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำผิดเป็นสมาคมลับซ่องโจรเนี่ยฮะควรจะมีการอัปเดตหรือไม่จำเป็นหรือไม่ในการใช้คำภาษาจีนระบุถึงการกระทำชั่วร้าย แบบในอดีตซึ่งมันก็ผ่านมาเข้าใจว่าเป็นร้อยปีแล้วเหมือนกันเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีใครตั้งสมาคมลับแบบในอดีตแล้วนะครับคำว่าอั้งยี่นะครับจึงฟังดูล้าสมัยและอาจดูเหมือนเป็นการตีตราว่าคนจีนเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำความผิดทำชั่วแบบไม่ตั้งใจหรือเปล่าครับนักวิชาการหลายคนนะครับบอกว่าเรื่องของการใช้คำว่าอั้งยี่ในตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการทำความผิดทางอาญานะครับเป็นการอคติทางชาติพันธุ์จนเกินไปเป็นสิ่งที่มันยังหลงเหลืออยู่ในระบบกฎหมายไทยนะครับมองว่าคนที่กระทำความผิดเนี่ยโดยมากเป็นพวกกลุ่มชาวจีนซึ่งจริงๆแล้วคนดีคนชั่วนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อสายไหนก็มีทั้งนั้นคุณผู้ชมทุกท่านมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรครับกฎหมายตัวนี้ควรจะคงเอาไว้กับคำว่าอั้งยี่หรือเปล่าหรือว่าควรจะปรับแก้นะครับอยากจะให้พูดคุยกันอย่างวิเคราะห์กันด้วยความเข้าอกเข้าใจบางทีถ้อยคำในกฎหมายนะครับอาจจะถึงเวลาต้องปรับให้เป็นกลางมากขึ้นหรือเปล่าอาจจะสามารถเปลี่ยนคำภาษาจีนนะครับคำว่าอั้งยี่ให้กลายเป็นสมาคมลับผิดกฎหมายเฉยๆก็ได้นะครับเพราะว่าคำนี้ก็เป็นภาษาไทยที่ไม่มีการอ้างอิงถึงภาษาต่างประเทศหรือว่าเกี่ยวข้องกับชาติพันธุ์ใดๆเก็บคำว่าอั้งยี่เอาไว้ในตำราเรียนนะครับว่าเคยเกิดเรื่องแบบนี้ในสังคมไทยในหน้าประวัติศาสตร์หนึ่งแต่มันอาจจะไม่สมควรจะเป็นข้อกล่าวหาอีกแล้วหรือเปล่าอาจจะถึงเวลาแล้วนะครับเมื่อสังคมพัฒนาไปนะครับตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับประเทศจีนก็ดียิ่งขึ้นรวมถึงพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนก็หลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งกับประเทศไทยแบบไร้รอยต่อนะครับจริงๆแล้วบรรพบุรุษของพวกเขานะครับก็มีส่วนในการสร้างวัดสร้างโรงเรียนทำนุบำรุงภาคส่วนต่างๆในสังคมมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องทุกนี้ความเป็นไทยและความเป็นจีนนะครับก็หลอมรวมเป็นส่วนเดียวกันแบบแยกไม่ออกในหลายๆมิติของวัฒนธรรมไทยเลยครับคำว่าอั้งยี่นะครับก็สะท้อนถึงความน่ากลัวของกลุ่มคนจีนที่เป็นอันธพาลในอดีตปัจจุบันนี้คนจีนที่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนรุ่นสามรุ่นสี่รุ่นห้าก็อาจจะไม่ได้น่ากลัวแบบนั้นแล้วนะครับแต่พวกจีนเทาที่เข้ามาใหม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอาจจะถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่กฎหมายไทยจะอัปเดตปรับคำพูดให้ก้าวทันสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับหรือว่าเราจะยังตกอยู่ในหลุมความกลัวเหมือนในอดีตมีข้อความในตัวบทกฎหมายที่แฝงไว้ด้วยอคติกันแบบนี้ต่อไปไทยคำจีนคำนะครับได้รับคำถามนี้มาจากคอมเมนต์ในโลกออนไลน์ของทางแฟนเพจก็เลยนำมาตั้งเป็นรายการผลิตเป็นคลิปจีนอะไรยังไงในตอนนี้เพื่อให้ทุกท่านนะครับคุณผู้ชมทุกท่านได้อภิปรายกันอย่างมีมารยาทนะครับว่าท่านมีความเห็นอย่างไรครับกับการที่ยังคงมีคำว่าอั้งยี่หรือว่าหงจื้ออักษรแดงที่เกี่ยวข้องกับคนจีนในสมัยก่อนบอกว่าเป็นสมาคมลับทำตัวแบบซ่องโจรยังคงปรากฏอยู่ในตัวบทกฎหมายของประเทศไทยณปัจจุบันนะครับซึ่งหลายคนบอกว่าก้าวเข้าสู่ระบบยุคสมัยของ เอ ไอ แล้วคลิปนี้นะครับผลิตขึ้นมาเพื่ออยากจะฟังทัศนะของทุกท่านที่รับชมอยู่นะครับเกี่ยวกับคำว่า อั้งยี่มีความเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมที่ช่องทางด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามทุกช่องทางของเรา Awake Media ไทยคำจีนคำ ทีมงานของเรารวมถึงตัวผมนะครับ วิทย์ไทยคำจีนคำ จะพยายามนำเนื้อหาสาระดีๆ แง่มุมต่างๆ เกร็ดความรู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ แล้วก็สังคม รวมถึงภาษาจีนด้วยมาฝากกันอย่างต่อเนื่อง วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ